สบายดีพี่น้อง มาเด้อ มาเกี่ยวข้าวนำกันพี่น้อง มื้อนี้เกี่ยวข้าวหลายคนม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย นาก็นาน้ำย่ำน้ำพี่น้อง ข้าวก็สะมาล่มซะอีก สะมาน้ำอีก พี่น้อง น้ำก็หลายหลายก็ ทั้งน้ำทั้งอันข้าวล่ม มื้อนี้ม่วนกุ๊บพี่น้องเอ้ย หาซ้ำสิงม คันข้าวบ่ล่มก็แล้วแต่มื้อวานนี่แหละพี่น้อง อันนี้ข้าวล่ม ก็คือสิแล้วมื้อตอนเที่ยงพี่น้อง แล้วก็ข้าวปีก็พู้นแหละ อีก 2-3 ทิตย์ยังสิลงอีก หลายคนเติบพี่น้อง 14 16 คนพี่น้อง มื้อนี้นะ ว้าว หลายคนคัก เทื่อนี้แล้วแล้ว ไปเฮือต่อไปวันนี้นะ
อ้าย
โทรศัพท์มาหาไอ้เปิ้น
โทรศัพท์อีโมบาย
เบอร์โทรศัพท์มันโทรหาเพิ่น
โทรหาผัว เจ้าอยู่เฮือนเรา
เอา ตอนนี้กำลังสิสูบยาเด้อ
เมื่อวานนี้เราไปกับอีนี่เอาไปโทรเกิบ โอ้โห
ข้างนี้มันปักแว่ง ที่เป็นใบขับขี่ บ่ไว้ เอาไว้ ข้างนี้โทรศัพท์
นาย่ำน้ำแล้วบ่เนาะ น้ำอยู่ข้างน้ำ
เกือบได้หัวยิ้ม ยิ้มอีสอนก็เอียนนี่
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง พุ่น ผลเสียงบุอันปลาหญ้าปลาเข้าอันหมาแย่ง
ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย หาข้าวล้ม หาทรมานหน่อยนึง
ทรมานหน่อยหนึ่ง ลมหมดทงเลยทงนี้ฮะ เข้าปีเพิ่นก็ว่าเลยพี่น้องเอ้ย ลมหมดทงสะบ่ยำ น้ำอีก
เช้าจุดปุ๊ด
ยาปอกยาดีนก
มื้อแลงละกินซะหลายๆ เด้อยา เสียดายเนาะเปิ้นเนาะ ต้มน้องงัวเนาะ โอ้ย สวนน้องงัวแซ่บคักพี่น้อง
บ่เปิด
ดาวเขาบ่ได้กินได้
เปิด มาเงินพาเอาน้องไม่เท่าออกบ่
นี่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 พี่น้อง เจอหลายคนคัก <laughs> งัวเฮามันรอดตาย อันอีแม่ว่าบ่เกิดบ่ยากดอกน้องมันเฮาว่าซั่น งัวอันแม่เฒ่าเฮาอีแดงกันเด้ ได้อันไอ้แต๊ดเอามาหั่นเด้ มันรอดตายแล้ว ซะมันเป็นนะ เกือบมันตาย แม่ว่าย่าแล้วกูเกิดน้องก็บ่กินดอกว่าซั่น ปัวมันหลายโพด มื้อนี้ 10 ปลายคนเพิ่นบ่ ห้ามใกล้กันอีแม่ว่า ช่วงโควิดห้ามใกล้กัน ผัวเมียก็ห้ามใกล้กันว่าซั่นอีแม่ว่า <laughs> รักษาระยะห่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มากวดข้าวหลายคนม่วนคักพี่น้องเอ้ย ไอ้เปิ้นน่ะนะ เฮงเยอะอยู่ก้นน่ะนะ เฮงไปเอ็ดเพลินฮะ เอ็ดให้มันเยอะตื้ม
ไอโฟน
ถูกแม่เคยเงียบเอาน้ำมาส่งดู
ฮะ
โทรบอกว่าพ่นน้ำมาส่งดู
น้ำเบิดวะ
บ่ ยอดกันซื่อๆ นี่
น้ำไม่เคย โอ้ย ป้ามันนั่นแหละ มันแห้ง มันไม่เคย
พี่น้องเอ้ย พุ่น เทื่อต่อไป เทื่อพุ่นเฮงล่ม คักเลยคักว่า <laughs> โอ้ย มาเกี่ยวข้าวหลายคนม่วนกุ๊บพี่น้องวันนี้นะ
ต้องกลัวไฟเท่า
<laughs>
จัดให้เอง
โอ้ เอามาเพิ่นเตียวเว้าพี่น้องเอ้ย ห้ามวุ่นวาย บ่ค่อยเมื่อยอยู่ บ่ค่อยไปเกี่ยวข้าวยืนนั่นวะ
อย่าวุ่นวายค่อย มื้อไหนค่อยใจดีค่อยจัดให้ มื้อนี้ค่อยเมื่อย
วันนี้หลายคนคักพี่น้อง 2 4 6 8 10 12 14 16 คนคักแน่ อีพ่อไป พุ่นแหละพี่น้อง เพิ่นไปไฮ่ จักหน่อยเพิ่นก็มา มาเกี่ยวตอนเช้าก่อนแล้ว แวะไปไฮ่แป๊บหนึ่ง
เอาละไลฟ์สดมา เอาเลย เอาเลย เฮ็ดแม่เจ้าก็ได้
ฟ้อนแต่แม่ป้าเองกับฟ้อน เกี่ยวข้าวอัน เกี่ยวข้าวงาม เกี่ยวข้าวอัน
ฟ้อนเพลิน ฟ้อนแรงจะลมก็บ่มีลมมีแรงเบลอ
กะเข้าก็ยังรำวงแล้วนี่เด้ <laughs> มันเด้สองสามห่วงอยู่หั่นกะ
ใจเฮาเนาะ
<laughs>
ไปเด้
เดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟ้อนเอาไอ้ป้าจักหน่อยก่อน <laughs> โอ้ย เข้าพี่น้อง อารมณ์ไปลมมาอยู่ เกี่ยวยากยากลมแบบนี้นะ คันลมเป็นหน้าไปสิเกี่ยวง่ายแนวหนึ่งเดียวพี่น้อง อันนี้ลมฟันไปฟันมานี่ตายคักๆ แบบนี้ มื้อนี้เกี่ยวฟ้าวเกี่ยวฟ้าวเจ้าให้แล้วจ้ะพี่น้อง ฟ้าวไปกินปลาน้ำสามื้อนี้นะ เซบุกน้ำสาคักๆ ฮะ บ่ฮู้เด้ เขาเจ้าว่าสิไปมื้อนี้บ่แม่นหวา เทื่อนี้เฮาอีแม่ว่านหั่น พู้นแถวโน้นพู้น เฮาประมูลบ้านหั่น หน้ากึบหั่นนะว่านใส่แม่ว่านยักห่าง ฮะ เอะว่านฮะ พอดีงามเอะว่านบ่ห่างบ่ที พู้นเฮาว่านแถวเทิงพู้น หน้ากึบเอาเฮ็ด เออ ปันเข้าตะกร้า สองสามเพิ่นน่ะเฮ็ดผู้เดียวหมดละฮะ ปันตะกร้า
เบิดสองเป้าบ่
โอ้ย มัน
ไก่ค่อยนะ
พึกใส่ พึกใส่แล้วล่ะอีแม่ว่า โอ้ แล้วไวขนาด
ย่านมันบ่ขึ้นว่ะ
แม่น ย่านมันบ่ขึ้นเด้ คันเป็นเหยื่อไข่เด้ ข้าวอันนี้ฮะ ข้าวหอมงาบนี่ฮะ เพราะว่าเม็ดเหยื่อเด้ ข้าวเม็ด
มันหอมงาบ
<laughs> เว้าก็บ่คอดพี่น้อง
มันหอมงับได้เดี๋ยวนี้
ก็หอมงาบพอแล้วเขาว่านะ
หอมงาบนี่ก็หอมงาบ
คันเม็ดน้อยแฮงบ่เว้าเลย อันเกี่ยวแล้วค่ะ
หอมแล้วก็งะ
หอมงะวะ คือว่าหอมงาบ
มันหอมงาบคือเจ้าเว้างั้น
น้ำเข้า
หอมงะ
หอมงะวะ
เออ มันหอม
โอ้ หอมงะ พี่น้องคิดว่าหอมงาบ
<laughs>
เนาะ แถวอันข้าวอันเม็ดน้อยแฮงบ่เว้า เออ ปาดมันบ่เห็นได้ซะ เม็ดน้อยได้ซะ ว่านไปว่านมา แดงจ้า
บ้านพึกลงอีกว่ะ
พลิกลงอีก
เดี๋ยวไปเห็นบ้านพึกลงอีก
เหลือวันนี้แดงจั๊วะบัดนี้ห่าน
เขาละเกี่ยวไปหน้า กูละเกี่ยวคืนหลัง เกี่ยวเข้านี่ก็ได้
เออ ไม่ได้
คือเดียวกันแหละ กูก็คืนหลัง กูก็ได้ มึงก็เบิ่งเด้อ
อย่าตดเด้อ เก็บซับก้นเด้อ
ว่ากูก็ได้ฮะ มันไปนั่นนี่ กูก็ไปนั่นนี่
<laughs>
ยังฮอดคณาไว้นั่นแหละ
โต บ่ฮู้ว่าเขานี่จังอันคันนาบ่ได้
จะคันบ่ได้
เธอหน้าบ่าวจอนนี่เขาแต่แกมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เธอหน้าไฮ่หนองบัวเนาะ นี่น้อยไปล็อกป๊อกแป๊กเป็นตาแพงเนาะ เหลียวเบิ่งไฮ่นาเจ้าของเธอเด้อก็บ่เว้าเลย พี่น้องเอ้ย ข้าวผัดข้าวล่ม ข้าวซ้ำน้ำ ซ้ำน้ำหลายหลาย <laughs> พุ้นทางพุ้นไปพุ้นแล้ว ทางนี้ยังคนอยู่นี่อยู่ เอาเจ้า เจ้าไปเนี่ย หมดแล้ว บ่ให้เมือ ยังมีโอทีเด้ พุ้นนะพี่น้อง จำปาพุ้นก็แล้วแหละ สอง อยู่พุ้นยังสองไฮ่ แล้วไฮ่นี้ก็ยังสองไฮ่ แต่พี่น้องเคย ไฮ่นี้ไฮ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่โพด ใหญ่โพ ใหญ่โม ใหญ่มักแตง พุ้นไปก่อนแล้วพุ้นนะ เจ้าหลายคนก็ม่วนม่วน <laughs> ขึ้นเฮือนนี้ลงเฮือนนั้น <laughs> ให้มันเป็นมือว่าซั่นพี่น้อง ป๊าด แถวนี้อันใครได้ปิงบ่หลายพุ้นละ พุ้นละปิงหลายแคบน้องพุ้น
พุ้นแหละนะ อันพุ้นแหละ เข้าตัวพุ้นละ
ข้าวดอข้าวเจ้าทางพุ้นนะ ปิงก็หลาย ใครแต่ข้าวเจ้ามานั่น ข้าวมันตายน้ำ ข้าวเจ้ามันตายน้ำ เป็นเพลอปิงจับฮะ
เออ นี่ว่าบ่มีได้นี่ นานี่นะ ปีกายนี่ยังนั่นเด้
ปีกายนี่ก็บ่มีหลาย
บ่หลายเป็นเลย หนองสมานนี่ โห ยึกยักเด้เฒ่า
แม่เอฟซีบอกว่าเอามักมี่มาทิ่มลง อันทุเรียนมาทิ่มลงว่าซั่น ปิงจึงสิหนี คนหลายคักพี่น้องมื้อนี้ เอาไอ้เปิ้ล เอาไอ้เปิ้ล เขาเจ้าไปก่อนแล้วหั่นน่ะ ไอ้เปิ้ล ไวเถอะแม่ เขาเจ้าไปก่อนแล้วหั่นน่ะ เข้ากันนอนไปพี่น้องเอ้ย ฟ้อนรำวงเกี่ยวไปเกี่ยวมา ตายคักๆ มื้อนี้
โอ้ย ผู้ไวแล้วเกี่ยวเกี่ยวมาแล้วหั่น
<laughs> แล้วไวกับเมือไวนานแล้วกับนานเมือเลยพี่น้องนะ <laughs> พี่น้อง ป๊าด ลมให้ลมว่า <laughs> ทั้งลมทั้งน้ำทั้งปิงแล้วบัดนี้ปิงกะหลาย <laughs> เจ้า เจ้า แล้วก็ได้เมือไวนานแล้วไว้นานเมือ สายก็ 9 โมงแล้วเปิ้นเอ้ย บ่ได้เมือ 10 โมงแล้วมื้อนี้นะ ฟ้าวไปกินปลาก็ เอาเจ้า เจ้า แล้วหมดนี่เฮาสิไล่เฮ้อไป มื้อครึ่ง ครึ่งมื้อไป
เว้านี่นี่ กูฮึกมาได้ เจ้า เจ้า ไล่เฮ้อเดี๋ยวมื้อครึ่งมา กูฮึกมาเลย
ครึ่งมื้อ บ่ใช่มื้อครึ่ง ฟังดีได้ ครึ่งมื้อ
หั่นแหละ กูฮึกแล้วครึ่งมื้อหั่น
สบายดี
สิเจ้า เจ้า เจ้า เฮ็ดเชิด หลายคนขนาด ซื้อเลขบ่เมื่อคืนนี้ฮะ เออ ปาด ซื้อเลขปะ เออ ซื้อเลขเข้านี่ปะ เจ็บใจย้อนเสียเงินซื้อเลข หวังเป็นพระเอก ถืกเลขหกโตนำเขา สุดท้ายก็บ่ถืกซ้า <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถืกเลขหกโต 400 ล้านจักบาทดีเนาะ พี่น้องเอ้ย หลายคนม่วนกุ๊บวันนี้พุ้น ข้าวปีก็เขียวอยู่พุ้น ฝั่งพุ้นก็เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ฝั่งพุ้น ฝั่งแคมป่าพุ้น
หมอร่างโรงพยาบาล ตรวจอาการมีแต่โรคเอ
<laughs> เหลือสองไฮ่พี่น้องแล้ว ไฮ่นี้ก็ได้ หากไฮ่นี้น้อย ไฮ่นี้นะ ไฮ่ใหญ่แล้วหมดแล้ว นี่พี่น้อง ข้าวงามงามพี่น้องเอ้ย สะออน งามคักขนาด แถวนี้บ่าวจอนนี่หว่านมาแต่สามไฮ่นี่ งามคัก งามโพด งามโพ พุ้นพี่น้อง พุ้นเฮงเฮือใหญ่พุ้นน่ะ เขียววุ่นๆ อยู่พุ้นน่ะ เฮือเดียวบักใหญ่ๆ ใหญ่แท้ใหญ่ว่า <laughs> หมูเข้าโรงพยาบาล <laughs> พี่น้อง สองไฮ่แบ่งกันลง ทางนั้น 2 4 6 8 10 ทางนี้ 2 4 6 ปาด อีคือรักนี่บอกว่าต้อง 10 คน ผู้ทางนี้หกคนหนึ่ง
อย่าเขา อย่าเขา เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย คนที่บังเบียดกัน มันเป็น 10 มีละห้าหกคนนึงนี่
พี่น้องแมงผีเสื้อก็มางามงาม เมื่อคืนเรียกแมงกะเบ้ยแล้วเรียกผีเสื้อพี่น้องเมื่อคืนนี้
เอามาลงเลย
ออก 59 เลยนะเมื่อคืนนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซื้อเลขกะเสียวไปเสียวมาบ่ถืกจักเทื่อ
เอ๊ะ บ่กลับนะ
ซื้อ 79 ออก 59
บ่กลับไปซื้อมา
กลับไปซื้อเขาก็บ่เฮ้อแล้วบัดนี้ฮะ <laughs> คืออยู่นะ ซื้อได้แมงกะเบ้อก็เลขแมงมุมดีบ่
ซื้อเลขบ่กลับมันก็นั่นแหละ
บ่ซื้อซะ เฮ็ดอีวีว่าสิซื้อซะบ่แมงกะเบ้อนี่ แค่ซื้อกะถืกแล้วแมงกะเบ้อหั่นนะ
เอ๊ะ มึงยับมาหากูเฮ้
แปะแล้วมีไก่บ่ได้
เดี๋ยวก็สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นเพิ่นเดี๋ยวนี้บ่อนอันฝากเกิบบ่
วงให้คนหัวอยู่ในวงเรา
ดอกรักก็มาแล้ว คุณแม่ดอกรัก <laughs> ป๊าด พี่น้องนี่นะ เกิบมันบ่อนอะไรนะวันนี้ บ่อนไว้เกิบ
กำลังที่
โทรมาโลดดอกเป้า เอิ้นมาอดหมู่ ให้เขาฮู้อยู่ในวงเรา เชะ ไอ้ป้ายามกินเหล้ากินเบียร์แล้วเอิ้นหาเขา ไปยามเกี่ยวข้าวแล้วเอิ้นหาข้อยบ่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ คนเถียงก็ได้ เถียงก็มีแต่หญ้าหุ้มหมดแล้ว หลังคาก็บ่มีแล้วเพื่อน เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามงามพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องโซเชียลมาเกี่ยวข้าวล้ม
สองสามไฮ่ จนนี่เป็นคนหว่านหนาปุ๊บ ก็บ่หนาแฮงแล้วปัดเนาะ ข้าวอันนี้เขาเม็ดใหญ่ ข้าวเม็ดน้อยพุ่นนะ
กูจะเปลี่ยนหน้าแม่ใหม่ดิกู
นั่นละบ่ ไปเปลี่ยนเพิ่นเอาซะเด้ ได้ข้าวเป็นดวงแม่น้อยบ่ ป้าเจ้าหัน
แม่นเมียพวกว่าจ้ามันผัว
เมียบ่หาเลย
เดี๋ยวเลยพี่น้องจ้า ได้พากันเมือแล้ว ตั้งจักโมงแล้วก็เปิ้น 10 โมงครึ่งวะ 10 แล้วแต่ 10 โมงครึ่งพี่น้องจ๋า คันพักเร่งมือแล้วดอก 10 โมงคนนี้นะ
โอ้ ข้าวบ่ลงไปที่แต่ก็เลยแล้วเมือแล้วจ้า
พุ่นนะ
จะกลับบ้าน
มาเพิ่นกระไดเอ้ย
สวัสดีจ้า
เอ้ยสวัสดีงามๆ
สบายดีพี่น้องมาเด้อ
พอแล้วแหละย้องเห็นว่าย้องแต่ว่าอัน ย้องว่านบงามแล้วก็เอาแท้เอาว่า เพ่งย้องบ่ขึ้นจักหน้อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยตาใจก็บ้าจินี่แล้วมื้อนี้เอาจินี่กินปลาบ่
ไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยจนนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่เด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายจอนนี่ก็กลับคำว่า สบายดีสวัสดีครับ